สวัสดีค่ะ นางสาวเมธ์วดี กิตติไชยสิทธิ์ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมารายงานเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติสหกิจศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูโปรเจกต์ที่ทำกันเลยค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ที่ทำนะคะ คือการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์อินโฟกราฟิกอากาศยานไร้คนขับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ กรณีศึกษา DI04 นะคะ ค่ะ หน้านี้จะเป็น โปสเตอร์นะคะ ที่มาและความสำคัญค่ะ คือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ย เขาได้ ผลิตและวิจัยพัฒนายุทโธปกรณ์นะคะ ที่หลากหลายค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำการผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับ ตัวโดรนหรืออากาศยานไร้คนขับรุ่น DI04 นะคะ ดังนั้นนะคะ ผู้วิจัยจึงได้ ทำการผลิตสื่ออินโฟกราฟิกงานนี้ค่ะ ซึ่งได้แบ่งออกเป็นสองภาพนะคะ ที่เห็นอยู่ก็คือภาพ นี่ค่ะ คือผลงานแรกนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัติค่ะ และผลงานที่2นะคะ เกี่ยวกับกรณีการใช้งานค่ะ ค่ะ เรากลับมาดูภาพโปสเตอร์นะคะ ซึ่งขั้นตอนการผลิตสื่อนะคะ ก็คือ ผู้วิจัยนะคะ ได้ศึกษาข้อมูลอากาศยานไร้คนขับจากเอกสารของสถาบันนะคะ และก็จากการสัมภาษณ์นักวิจัยค่ะ แล้วก็วิเคราะห์นะคะ จัดแบ่งชุดข้อมูลออกเป็น2ภาพ ดัง ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ผลิตสื่อโดยใช้เว็บไซต์ Canva ค่ะ แล้วก็โปรแกรม Adobe Photoshop ค่ะ จากนั้นนะคะ ได้ส่งมอบงานให้แก่เจ้าหน้าที่สทป.เพื่อทำการประเมินผลนะคะ ซึ่งผลการประเมินก็อยู่ด้านขวาของโปสเตอร์นี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดู รูปภาพเต็มได้ที่ QR Code นี้เลยนะคะ ค่ะ ฝึกงานที่สทป.ได้อะไรบ้างนะคะ คือได้ใช้ทักษะทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่การ ใช้ Microsoft Office นะคะ แล้วก็การออกแบบต่างๆนะคะ อย่างเช่น อินโฟกราฟิกนี่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าได้ทำบ่อยมากนะคะ แล้วก็การออกงานค่ะ ไปจัดบูธให้ความรู้เกี่ยวกับ ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะ ค่ะถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะปฏิบัติสหกิจศึกษาที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะ สามารถเข้าไปดูคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งที่อัดไว้เกี่ยวกับรายละเอียดการทำงานนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นจะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยค่ะ ที่อยู่ค่าใช้จ่ายนะคะ การเดินทางค่ะ น้องสามารถเข้าไปดูที่คลิปนั้นได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ